สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Have a Nui's Day อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปปักหมุดเท่านั้นนะคะ เราก็มาดูกันว่าแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเนี่ยมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือไม่ตกหรือฝนทิ้งช่วงยังไงนะคะ เราก็มาดูและมารับชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนั้นนะคะนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็บอกกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดได้ตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย กำแพงเพชร และตากค่ะ ที่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกตอนเที่ยงถึง 4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงคืนก็มีฝนตกยาวไปค่ะ ถึงตอน 9 โมงเช้าพรุ่งนี้นะ วันนี้มีลมโชย ปริมาณฝนวันนี้เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 4.4 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ตกทั้งวันทั้งคืนถึงพรุ่งนี้ตอน 5 ทุ่มค่ะ วันนี้มีลมอ่อน ปริมาณฝนวันนี้ถึง 11 โมง 11.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 15.0 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 22.6 มิลลิเมตร ที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร มีฝนตกทั้งวันเหมือนกันนะคะ ตกถึงพรุ่งนี้ตอน 9 โมงเช้า วันนี้มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนวันนี้นะถึง 11 โมง 6.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 5.4 มิลลิเมตร แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 3.8 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกทั้งวันนะคะ ตกยาวไปค่ะ จนถึงพรุ่งนี้ตอน 11 โมงนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ วันนี้มีลมอ่อน ปริมาณฝนวันนี้นะคะถึง 11 โมง 4.7 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 9.9 มิลลิเมตรค่ะ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 6.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 5 โมงเย็น ตอน 5 ทุ่มก็มีฝนตกด้วยนะคะ ตกถึงพรุ่งนี้เที่ยงวันค่ะ วันนี้มีลมอ่อน ปริมาณฝนวันนี้ถึง 11 โมง 10.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.8 มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับฟ้าครึ้มนะคะ วันนี้มีลมโชยนะจ๊ะ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ 31 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 3 แล้วก็ตอน 5 โมงเย็นค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอโนนไทย คุณนกน้อยคะ วันนี้ที่โนนไทยก็ยังไม่มีฝนนะคะ มีลมปานกลางค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนเหมือนกันนะคะ จะมีฝนอีกทีก็วันที่ 22 ค่ะ ที่อำเภอโนนสูงมีฝนเล็กน้อยตอน 5 โมงเย็นค่ะ มีลมปานกลาง ปริมาณฝนก็แค่ 0.1 มิลลิเมตร ดูจากปริมาณฝนแล้วนะคะ อาจตกแบบพื้นไม่เปียกก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับฟ้าโปร่งนะคะ มีลมปานกลาง อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยค่ะ ตอนบ่าย 2 ตกปอแปะปอแปะนะคะ ประมาณนั้น ที่อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ตอนบ่ายโมง มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงเนี่ย 0.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มีฝนตกตอนบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ ตกอีกทีก็ตอน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม มีลมโชย ปริมาณฝนบ่าย 3 ถึง 5 โมงเนี่ย 2.5 มิลลิเมตร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 1.7 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็น จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย